ข้าคือเจ้าหญิงแห่งการลงทัณฑ์ นามว่า ฟิชเชอร์ โชคชะตาได้เรียกร้องให้ข้ามายังดินแดนแห่งนี้ เจ้าก็คือนักเดินทางที่มาจากต่างโลกใช่ไหม ดีเลย ข้าอนุญาตให้เจ้าเดินทางไปกับข้าได้
こんにちは。出会えてよかったという意味です。
ฉันชื่อซูโคส เป็นนักวิจัยด้านการเล่นแร่แปรธาตุ ได้ยินว่าคุณเคยไปมาหลายที่เลย ไม่รู้ว่าคุณ ไม่สิ ไม่มีอะไรหรอก เจอกันครั้งแรกก็ไม่ควรถามเซ้าซี้ แต่ ถ้าคุณเต็มใจแล้วก็ ฉันอยากฟังเรื่องน่าสนใจที่คุณเจอระหว่างการผจญภัย ถ้าคุณเล่าแล้วก็ ฉันจะดีใจมากเลยล่ะ <laughs> ฉันคือเชฟ ชิงหลิง จากหลีเย่ถนัดทำอาหาร แหม ฝึกพูดตั้งหลายครั้ง ก็ยังตื่นเต้นอยู่ดี เฮ้ย ซายะแห่งมัตสึบัน มาแล้ว ฮ่า ถ้าไม่มีเรื่องอะไรแล้วก็ ฉันขอตัวไปนอนก่อนนะ จริงสิ ตอนนี้ ฉันหลับอย่ามาแอบลูบหัวฉันเชียวนะ